สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามมืดพี่น้องนะครับ อ่าคืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้เป็นวันพระพี่น้อง บ่าวเฒ่าเพิ่งไปขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัย นะครับ พามาบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องนะครับพามากินข้าวแลงนำกัน นะครับผมตอนมืดตอนค่ำเจอกันทุกเย็นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มาเบิ่งนำกันมื้อนี้ได้เมนูหยังนะครับ วันนี้นะพี่น้องคืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะลงชุดบนอย่างเดียวนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระถามกันเข้ามาหลายนะครับแม่น้องถุงตังนะครับเป็นเลขที่ชาวบ้านเพิ่นขอปูพี่น้อง นะครับที่หนองบัวลำพูนะครับอำเภอนากลาง นะครับเพิ่นส่งมาให้แล้ว งวดที่แล้วกะเพิ่นได้สามเจ็ดพี่น้อง นะครับเพิ่นก็ว่าถูกกันหลาย นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้พูดนะเจแล้วเฮ็ดเมนูเรียบร้อยแล้ว นะครับบ่าวเฒ่าไปทั้งอุดรครับท่านผู้ชมมื้อนี้นะครับแวะตลาด นะครับแวะตลาด นัดนะครับ บันเชียงพี่น้อง <laughs> ตลาดนัดบันเชียงเป็นตลาดไงนะครับ กลับมาจากอุดรก็เลยแวะเขาบันเชียงแวะตลาดนัดวันนี้วันพุธนะครับได้ปลาไม่ให้เจแล้วต้ม แล้วต้มแล้วละท่านผู้ชม
ต้มแล้วค่ะ
คุณนะพี่น้อง ใส่ยังเจเนี่ย
ผักกระแยงบ่าวเฒ่า
ผักกระแยง
ป่าบ้านๆ
เอาเจว่างซอนจะข้าว นะครับผม ว่างซอนลงก่อนเจ
ต้น
<laughs> เอาว่างลงก่อนเจเอาจะสวัสดี เอฟ ซีเออ
โอ้ <laughs> ว่าเป็นบ่าวเฒ่าเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดียามแลง
มองเก้ามองเดิม
สวัสดี หนาคือสีแหล่ๆเจมัน เจคนสวย
เฮ็ดจังได
เออ
ดำตลอด
ดำดำตลอดที่เจ
แซ่บแซ่บ
ป๊าบพี่น้อง
บ่าวเฒ่าสิว่าโอเจโอเคเลย
ต้ม ต้มปลา
ค่ะ
เอาตักให้เบิ่งจักหน่อยด้วยเจ ตักให้เบิ่งจักหน่อยด้วย
บ่าวเฒ่ามักหัวเนาะอันนี้ตักให้เจให้ให้บ่าวเฒ่า
เอาตักเจเลย
เจจะเอาตะตูเดียว
บ่าวเฒ่ามักมักช่วงหัวพี่น้องกินหัว ตักผักกระแยง
ละป่าบ่ข้าวดีบ่าวเฒ่า
อืม
อันหางเดียวนี่ล่ะ
บ่าวเฒ่าเอาตัวบ่ใหญ่ด้วยเจเอาตัวพอดี
แม่นพอดีพอดีหางเดียวพอ
เจกินหางเดียวบ่ เอาตักโตมันขึ้นมาให้ เอฟ ซี เบิ่งในเจผักมันโปะหนาไหม อืม
อันนี้เป็นช่วงหัวช่วงโตไหมบ่าวเฒ่ายานมันเละ
อืม มันบ่เป็นหยังครับนี่ท่านผู้ชมโตพอดีบ่าวเฒ่าเอาตัวบ่ใหญ่พี่น้องนี่ ต้มปลาบอปลาบ้าน
เขาเอิ้นป่าบ่อดิน
ปลาบอดินนี่พี่น้อง แล้วก็ปลาตำหมักแตงพี่น้องน้ำลายไหล
แซ่บ ละแต่ว่าวิ่งผสมอยู่ที่บ่าวเฒ่า
เออ เอาพี่น้องนะครับเอ่อเดี๋ยวแจ้ง เอฟ ซี นำ เอ่อแม่หมูมื้อนี้เพิ่นเข้าโรงพยาบาลเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
นะครับแม่หมูเพิ่นเข้าโรงพยาบาล นะครับ โทษถามอาการเพิ่นแล้วบ่เจ๊
โทษละค่ะ
เออ
ว่าสิได้ออกอยู่
บ่ได้นอนคืนเนาะ
บ่
เออพี่น้องบ่ได้นอนคืน
สุกเสริญ
แต่ว่าเพิ่นอาจจะได้ คันว่านั้นก็จะได้เข้าไปอีกนะครับอาจจะได้
ค่ะคิดว่าบ่มีปัญหาดอกตี้เพราะว่ามันอันนั้น
อืม นะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นแม่หมูละท่านผู้ชม
ต้องต้องคำชี้แจงว่าจากแม่หมูอีกที่หนึ่ง
เออ นะครับผม
ค่ะ
เพิ่นเข้าโรงพยาบาลเพิ่นไปโรงพยาบาลท่านผู้ชม
ค่ะ
ย่างย่างยังอยู่เตาเจ๊
อุ้ยลืมปลาสม
ผสมมาเจ๊
ปลาสมเด้บ่าวเฒ่า
อ่ะใส่ละ ไปเบิ่งดูเจ๊
เอาเอาซื้อได้ป่ะอันนี้
มื้อนี้ท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้อ่า อ่า มีเพิ่นขอนับหลานเพิ่นขออันนี้มานับขอให้ไปซอยขอช่วยน้ำท่วมพี่น้อง นะครับเพิ่นขอมากก็เลยได้สั่งน้ำมาให้เพิ่น
แซ่บ
ช่วยน้ำเพิ่นสามสิบแพ็ค
สาธุบุญน้ำเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
นะครับก็มีเอฟซี เพิ่นฝากไว้น้ำหลักก็เลยพอดีได้ได้ช่วยไปด้วยกันได้พี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่ามาคำทายให้เบิ่งบ่ท่าน
แม่น
พอดีเพิ่นก็มาเอาอยู่บ้านเพราะ
ได้ยินตาวิทย์เว้าอยู่
เออพี่สาวก็บอกอยู่ว่าเพิ่นมาเอาแล้วบางแรง
แม่น แม่น
นะครับเพิ่นจะเดินทางไปช่วยน้ำท่วมที่หนองคายกับบึงกาฬ
ค่ะ ค่ะ
นะครับบ่าวเฒ่าได้รวมรวมน้ำเพิ่นไปสามสิบแพ็ค
สาธุบุญน้ำบ่าวเฒ่า
สาธุบุญกับ เอฟ ซี พร้อมพี่น้อง
เอฟซี
เออ นะครับเพิ่นจะเดินทางไปวันที่ยี่สิบแปด นะครับมาหลายเลยเลยทายให้บ่ท่าน
โอ้ เฮ็ดช่วงนี้เห็นบ่าวเฒ่าสร้างน้ำเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับผมบ่าวเฒ่าก็นำไปถวาย
สร้างตลอดเลย
ขันบ่ได้ก็ไปถวายวัดพี่น้อง
แม่นค่ะ
นะครับมี เอฟ ซี เพิ่นร่วม
ค่ะ
ก็เลยสั่งมา อ่าก็เลยว่าตอนแรกเพิ่นเลิกงานเพิ่นเลยแวะมาเอาพี่น้อง
ค่ะ
ลืมบอกคนว่ารอดรอกันได้จะได้ไทย เอฟ ซี เบิ่งเลยบ่ได้ไทย
ค่ะ
อ่าอันนี้ย่างปลาสม
ผสมบ้านเฮา
ผสมบ้านเฮาพี่น้องสมไปยังเจ
อ้อมปลาตะเพียนค่ะ
ส้มปลาตะเพียน
ปลาปลาเผามอกคนนี้เราก็ว่ากลางมันหลาย
ปลาตะเพียนบ่าวเฒ่าพี่น้อง นี่คันเป็นปลาตะเพียนกลางแง่งๆพี่น้องบ่าวเฒ่าเคยกินแล้วมัน
ติดข้อ
ติดคอมาเจมันก็เลยไทยกินกินอยู่ช่วงท้องมันท่านผู้ชม
เนี่ย เจ้านี่อร่อย
อืม เจ้านี้อร่อย
ปิ้งเอา
อืม
บ่กล้ากินดิบ
อืมเอา มาพี่เจ
มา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 
มากินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
เราเผาตักเอาเด้อมาอันจังใดก็เด้อ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้เลยพี่น้องนะครับชุดบนอย่างเดียวพี่เจ นะครับ เอฟ ซี รออยู่ นะครับชุดบนอย่างเดียว นะครับงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับชุดนี้วิเคราะห์ให้อย่างดีแล้ว นะครับจะเป็นจังไดงวดนี้เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาบ่เขา นะครับเด่นบนแปดกับเก้า เน้นที่เก้าเอ้ยเน้นที่แปดพี่น้องเด่นที่แปดนะครับเลขติดสอง สาม ห้านะครับสอง แปด สาม แปด ห้า แปดนี่คือชุดเด่นเด้อพี่น้องเด้อ สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้าตัวรองกับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดมักนะครับอยากหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ก็หาไว้ได้สอง แปด สาม แปด ห้า แปด
ก็เลยง่าย
แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นเลข แม่น้องถุงตังนะครับผม อ่าเพิ่นบอกบ้านมาอยู่นะเป็นเลขที่ชาวบ้านเพิ่นไปขอปูจุดธูปขอปู นะครับผม หนองบัวลำพูอำเภอนากลาง นะครับท่านผู้ชมเพิ่นได้มาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาเอาในไล่ให้เบิ่งพี่น้องได้คุยกับเพิ่นในไล่แล้ว นะครับบ่าวเฒ่าบ่ได้เดินทางไปนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพิ่นที่ เพิ่นทายมาให้เพิ่นไปแล้วเพิ่นทายมาให้ ก็ได้มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผมอ่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน นี่ครับ แม่น้องถุงตังก็ได้คุยกับเพิ่นแล้วครับท่านผู้ชมเพิ่นส่งมาให้นี่ครับเลขธูปนะครับที่ชาวบ้านนะเพิ่นไปจุดขอปูนะครับงวดที่แล้วเขาเจ้าก็ได้สามเจ็ดพี่น้องนะครับสี่เจ็ดแปดนะครับที่เพิ่นส่งมาให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณแม่น้องถุงตังนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับอันนี้สองตัวบ่าวเฒ่าตัดให้สี่เจ็ดสี่แปดแต่ว่าเพิ่นว่าเน้นเจ็ดแปดเด้อบ่าวเฒ่าเพิ่นว่านะครับขอบคุณแม่น้องถุงตังนะครับเพิ่นก็ไปกับชาวบ้านนะครับผมไปกันหลายนะครับหมู่บ้านนะไปทั้งหมู่บ้านเพิ่นว่านะครับบ่าวเฒ่าบ่ได้เดินทางไปก็ขอบคุณแม่น้องถุงตังนะครับที่เพิ่นทายและเพิ่นนำมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับได้เบิ่งนำกันนี่ครับบ่าวเฒ่าก็ได้
ชัดเจนมากเลย
คุยกับเพิ่นวันแรกไงเด้
ชัดมากเลยบ่าวเฒ่า
คุยกับเพิ่นวันแรกนะครับเพิ่นมางวดที่แล้วเพิ่นก็ได้โชคอยู่นะครับสี่เจ็ดแปดงวดที่แล้วเพิ่นได้สามเจ็ด
เพิ่นเคยมาลงบ่แม่นบ่
เคยนะครับงวดนั้นก็เคยมาลงเพิ่นอยู่นะครับเอาแคปหน้าจออันนี้ชุดบนของบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสองแปดสามแปดห้าแปดตัวเน้นนะครับสองเก้าสามเก้าห้าเก้าตัวรองหรือผู้ใดมักยิบอยากไปยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไปกลับไปหาไว้
อ้าว
เน้นแปดอันนี้เป็นชุดบนชุดล่างบ่าวเฒ่าลงให้แล้วแต่ว่าแม่น้องถุงตังย่ำชุดนี้พี่น้องสี่เจ็ดแปดนะครับชุดนี้เด้อเพิ่นว่าถ้าเน้นคือเจ็ดแปดอ่าหาได้โชค้
โอ
นะครับเขากะขอบคุณเพิ่นพี่น้อง
อ่ะ
เว้าไปน้ำทั้งน้ำไหลไหล <laughs> เอาเจ
บ่าวเฒ่าหิวข้าว
เดี๋ยวก็จะได้กินข้าวพี่น้องนะครับมื้อนี้มาคำแน่นะครับเดินทางมื้อนี้ไปผู้เดียวแอดมินบ่ได้ไปนำแม่หมูบ่ได้ไปนำที่แรกว่าเจว่าจะได้ไปเยี่ยมเพิ่นกับเจอะไรอยู่โรงพยาบาลนะครับแต่บ่ได้นอนเพิ่นบ่ได้นอน
ไปผู้เดียวเหงาเอ้ยแอดมินบ่ไป ลูกบ่ให้ไป ว่าแม่บ่ต้องไปดอกว่าซั่น
อืม
บอกให้เจ้บ่ไป
จังไดถ้าเพิ่นมามื้อมื้ออื่นเพิ่นจะได้ไปทำงานบอกจังจะถามเพิ่นอาการเป็นจังไดพี่น้องนะครับผมอืม
มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
คือกินส้มบ่เป็นแต่แซ่บแต่ละเจ
เอ๊ะ
เบิ่นปลาส้มเจ้าใหม่ละบ่หรือจังได
อุ้ย
พริกละบ่
เงินตัวละบ่าวเฒ่า
ปลาส้มอยู่เตาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องฝนตกมื้อเช้าตกสี่มื้อแล้วนะเจเนาะ
จ้า
ฝนตกสี่มื้อแล้วพี่น้องมื้อเช้าก็หยุดบางเที่ยงบางเกียบเพียง
เอาซ้ำนี้พ่อแล้วเนาะบ่าวเฒ่า
เอาเนี่ยนะครับพอดีนะครับมันมีพริกลอยจักหน่อยนี่วะสุดยอดที่พี่น้อง
มีเดี๋ยวเจียวมาให้
อืมเบิ่งต้มปลากินกันสามคนเจลอตเตอรี่ตะวินและกระเบ้าเทาเว่าไปกันน้ำลายไหลไปพี่น้องอ่านานี่พักกันแง่งหลายนะครับ
หอมหอม
เออหอมหอมพี่น้องนี่อยากให้ เอฟ ซี ได้กินน้ำต้มปลาบ่อปลาน้องบ้านเฮาอืมตำหมักแตงเบิ่งนะ
แซ่บ
แซ่บปะเจ
มื้อนี้แซ่บอีหลี
เออ
เอฟ ซี ว่าแซ่บทุกมื้อเลยเจ๊แบบว่า
เอาเพิ่นกระถามมีได้บ่าวเฒ่ายังท่านท่านได้ฝันได้พี่น้องคืนนี่แหละเอากินข้าวแล้วเดี๋ยวจึงจะพาไปขอโชคเออขอโชคขอโชคนำปูพี่น้องเออขอโชคนำเพิ่นจะฝันดีบ่หรือจังได
ถ้าได้ตะเวนเนาะ สิฝันบ่หรือบ่ฝัน
อ่างวดซีเก้านี่ก็แม่นอยู่เด้ท่านผู้ชมงวดอันซีเก้ามาเก้าซีแต่ว่างวดที่แล้วนี่บ่เข้านะพี่น้องเนาะความฝันแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่ แต่ยังท่านได้ฝันก็เลยยังบ่ได้บ่ได้บ่ได้บอกเพิ่นท่านได้ฝันแต่ว่ารอขึ้นนี่แหละพี่น้อง
อืม ลองเบิ่ง
จะเป็นจังไดจะฝันบ่
ค่ะ
จะจุดธูปพร้อม ถ้าเบิ่งเลขธูปนำกัน ถ้าเบิ่งเลขธูปนำกันนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาแคปหน้าจออีกรอบพี่น้องหิวข้าวแล้ว มา <laughs> กินข้าวน้ำกัน นี่แหละครับเมนูบานๆเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอืม
แม่นอยู่ มันแบบโอ้ยกินแต่แบบนี้สิว่าดิ
นี่ครับผม แม่น้องถุงตัง เอฟ ซี ก็รอคอยนะครับเลขธูปนะครับเลขธูปขอปู่สี่เจ็ดแปดนะครับ อ่าบ่าวเฒ่ากระตัดให้สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดแปดเพิ่นว่าให้เน้นเจ็ดแปดนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้สามเจ็ดนะครับอันนี้ชุดบนบ่าวเฒ่าลงให้แล้วนะพี่น้องเนาะอ่า เด่นแปดรองเก้าเลขติดสอง สาม ห้า สอง แปด สาม แปด ห้า แปดตัวเด่นตัวเน้น สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้าตัวร่องกลับตัวด้วย บ่าวเฒ่าจะกินข้าวแล้วด้วยพี่น้องบาดเนี่ย
มาค่ะ
อ่าเจแล้วก็กินไปแล้วคือส่ง กินบ่แซ่บจังได
แซ่บ แซ่บอยู่มันไม่หมูแยง
บ่มีมือแย่งบ่เจ
แม่น
อืม โอ้ นี่ไหม
โอ้ยถึงใจดีบ่าวเฒ่า
น้ำไหมเนาะ
บ่าวเฒ่าว่าตื่นมาแล้วแม่มันพอดี
สมไปเติมสมหรือบ่
จบแล้ว
ซีมเมืองที่แรกเขาในสมเติมสมแล้ว
พี่ใส่อีกสองหน่วย
ใส่สองหน่วย
ค่ะพอดีล่ะค่ะบ่พอเดี๋ยวเจ๊ไปตักมาให้
ตกบ่ขึ้นนี่คือจะบ่ตกหรอกนะเจเนาะ
เป็นเป็นตกอยู่ดิ
จะตกอยู่ติเอานะครับบ่าวเฒ่าขอบขอบคุณแม่น้องถุงตังด้วยพี่น้องเด้อเอาขอบคุณเจลอตเตอรี่พี่น้อง
จ้า
นะผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มามาแซ่บแซ่บ